สลัมธาราวี เป็นสลัมที่เริ่มก่อตั้งเมื่อปีคริสตศักราช 1884 ตั้งแต่ยุคอาณานิคมอังกฤษ ตัวสลัมตั้งอยู่บนพื้นที่คาบสมุทรในเมืองมุมไบ มีพื้นที่ 2 ตารางกิโลเมตร แต่มีประชากรแออัดอยู่รวมกันมากกว่า 1 ล้านคน ในแง่ของอัตราความหนาแน่นเฉลี่ยต่อพื้นที่ สลัมธาราวีจัดเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่มีความหนาแน่นสูงที่สุดในโลก สลัมแห่งนี้เป็นที่รู้จักกันไปทั่วโลก เมื่อครั้งที่มันถูกใช้เป็นฉากหนึ่งในภาพยนตร์สลัมด็อกมิลเลียนแนร์ที่ออกฉายในปีพ.ศ. 2551 ภาพยนตร์เรื่องนี้โด่งดังมาก แต่ก็ทำให้คนในพื้นที่สลัมไม่พอใจมากเช่นกัน ที่ภาพของพื้นที่แห่งนี้ออกไปในทางแบบนั้นต่อสายตาชาวโลก สลัมธาราวีถือเป็นพื้นที่ที่มีความหลากหลายมากที่หนึ่ง เนื่องด้วยเป็นสถานที่ที่คนจากทั่วอินเดียหลั่งไหลมาตั้งรกรากกันอยู่ คนหลายภาษาและหลายลัทธิความเชื่ออาศัยรวมกันอยู่ที่นี่